พาไปชม Hyptech เอส
ให้
ที ระยะทางสูงสุด หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรพร้อมดีไซน์โดดเด่นประตูปีกนก
มา ประ
gullwing door ที่ให้ระยะเปิดน้อยที่สุด
ที่
สามสิบสี่ เซนติเมตร Luxury ระดับ high-end ไฟหน้าที่ดีไซน์เจียระไนทุกรายละเอียด Diamond Cut Headlight
ได ช่อง
เก็บของด้านหน้ากว้างมาก
กว้าง
จุได้มากถึง ห้าสิบห้า ลิตร จัดเต็มเรื่องความหรูหราดีไซน์ล้ำสมัย
ดี
ประตูเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เต็มระบบพร้อม welcome seat คู่หน้าซ้ายขวา ไฟแต่งหน้าที่ถูกต้องสำหรับสาวๆ บานใหญ่เวอร์วังอลังการไม่พลาดกับ
และ
wireless charger ชาร์จไร้สาย
ที่
จอกลางขนาด สิบสี่จุดหกนิ้ว
และ
มีระบบกระจายกลิ่นให้เลือก สามแบบไปไหนคุณนะ
จะล้ำ
จอขับขี่ดีไซน์เท่ขนาด แปดจุดแปดนิ้ว
และ
สิ่งนี้ที่ทำถึงโต๊ะวางอเนกประสงค์ ห้องโดยสารระดับ First Class ซ้ายก็มีที่พักเท้าแบบพับได้
ฝั่ง
ล้ออลูมิเนียมอัลลอย ยี่สิบ นิ้ว ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าให้พื้นที่ที่กว้างมาก
และ
ตัวรถมีขนาดที่ใหญ่ ดีไซน์โดดเด่นเหนือระดับให้เลือกถึง
มี
ห้าสีในอีก
และภาย
สาม สี มาทดลองขับและเป็นเจ้าของได้แล้ว ที่ AION On Cloud Udonthani